สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูก็คือท่านที่มีลัคนาที่ราศีธนูหรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2564 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ตุลาคม 2564 ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่เลข 6 ครับดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่ 3 และย้ายต่อจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 31 เลข 1 ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 18 เลข 3 ดาวอังคารย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 21 เลข 4 ดาวพุธย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 30 และสุดท้ายเลข 9 พระเกตนะครับจะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ 30 ตุลาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ในราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ ลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะส่งผลให้ภาพรวมเนี่ยการงานของชาวราศีธนูนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะอะไรครับเพราะว่าเลข4เนี่ยนะครับดาวพุธเนี่ยโคจรนะครับนะอยู่ในราศีกันซึ่งเป็นภพกัมมะและก็เป็นเรือนของดาวพุธเองนะดาวพุธเนี่ยจะได้ตำแหน่งนะได้คุณภาพ2คุณภาพนะครับคือเป็นเกษตรด้วยเกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานนะอีกคุณภาพหนึ่งที่ได้นะครับอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ อุดนะได้ตำแหน่งอุดด้วยอุดคืออะไรยิ่งใหญ่สูงส่งนะครับเพราะฉะนั้น ดาวการงานนะถือว่าเข้มแข็งดีนะในเดือนนี้นะครับถือว่าเข้มแข็งดีเลยตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 เลยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะนั้นการงานดีมากนะการงานดีมากเลยสำหรับเดือนนี้นะครับการงานมีความเจริญก้าวหน้าดีนะการเจรจานะการเจรจาธุรกิจการค้านะครับนะการทำข้อตกลงสัญญาต่างๆก็จะประสบผลสำเร็จดีนะครับคู่ครองเพศตรงข้ามนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือการงานได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่มองหางานอยู่นะหรือสมัครงานไว้เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะครับมีเกณฑ์ได้งานนะได้รับการตอบรับที่ดีหรือได้รับข้อเสนอที่ดีในเรื่องของการงานนะครับส่วนในด้านการงานช่วงเดือนนี้นะครับถ้าพูดดีคิดดีนะพูดเชิงบวกนะขยันขันแข็งทำงานด้วยความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงก็ยิ่งส่งเสริมให้การงานนั้นดียิ่งขึ้นนะรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยนะไปกระตุ้นดาวการเงินด้วยให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับนะตอนที่ดาวพุธนะครับเพิ่มเติมนิดนึงเนี่ยพอดาวพุธย้ายมานะครับจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลตำแหน่งนี้ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับชาวราศี ธนูนะครับเพราะว่าพอดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีตุลดาวพุธก็จะได้ตำแหน่งเป็นได้เกณฑ์นะครับได้เกณฑ์พิเศษคือเป็นอุดมเกณฑ์นะอุดมเกณฑ์เขาเรียกอุดมเกณฑ์นาละนะครับนะดาวพุธอยู่ในภพราภะ นะครับนะอุดมเกณฑ์คืออะไรอุดมเกณฑ์ก็คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับทรัพย์สินโชคลาภนะความสำเร็จรายได้นะครับนะและอยู่ในภพลาภะด้วยลาภะคืออะไรครับลาภะก็หมายถึงโชคลาภความสำเร็จรายได้ด้วยเพราะนั้นยิ่งส่งเสริมเข้าไปใหญ่เลยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะดาวพุธดีนะครับดาวพุธดีเพราะนั้นคิดดีพูดดีการงานก็จะดีการเงินก็จะดี นะครับพูดเชิงบวกนะครับพูดง่ายๆพูดเชิงบวกอย่าไปพูดเชิงลบนะพูดแข็งไม่ได้นะพูดแข็งพูดก้าวร้าวนะพูดเชิงลบนะไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวจะไปเข้าทางดาวอังคารเขานะครับเพราะดาวอังคารเนี่ยกับดาวพุธเนี่ยก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับนะดาวอังคารหมายถึงความก้าวร้าวเนาะแตกหักก้าวร้าวนี่เมื่อมาอยู่กับดาวพุธนะดาวคู่นี้จึงเรียกว่าคู่วิวาทะนะวิวาทะคือคู่ความขัดแย้งนั่นเอง นะครับต้องระมัดระวังนะใช้อารมณ์มากไม่ได้นะใจร้อนมากไม่ได้นะครับต้องพูดดีๆเชิงบวกเท่านั้นครับถึงจะดีนะครับนะส่วนดาวอังคารแล้วก็ปรับให้กลายเป็นเรื่องอะไรไปเป็นเรื่องของความขยันกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงเอาจริงเอาจังไปและทุกอย่างก็จะดีนะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินเนี่ยภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับค่อนไปทิศทางที่ดีโดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือนนะครับปลายปลายเดือนเนี่ยการเงินจะดีขึ้นมากนะจะมีโชคมีลาภมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะอะไรครับเพราะว่า ดาวพุธนะได้อะไรครับอุดมเกณฑ์นะครับแล้วก็ดาวศุกร์นะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะลาภะคือโชคลาภความสำเร็จรายได้นะครับโคจรทับตัวแต่ทับวันที่31แล้วเนาะ <laughs> ทับวันที่31แล้วนะครับเป็นมหาจักรด้วยนะ ดาวการเงินนะทับลัคนานะแล้วก็เป็นมหาจักรด้วยมหาจักรคืออะไรครับคือ ปาฏิหาริย์นะคือลดผลจนทยานปาฏิหาริย์นะครับนะจะสำเร็จนะการงานจะสำเร็จได้ต้องอาศัยความมานะบากบั่นจึงจะสำเร็จนะแต่สำเร็จและสำเร็จมากนะครับสำเร็จค่อนข้างมากแต่พอเป็นดาวการเงินก็หมายถึงว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยเนาะนะครับในขณะเดียวกันเนาะดาวประจำตัวของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสบดีนะครับในช่วงปลายเดือนเนี่ยประมาณวันที่ 28 ตุลาคมก็จะโคจรเป็นปกตินะครับในภพกดุมภะกดุมภะคืออะไรฐานะการเงินคือสิ่งที่ได้มาก็คือการเงินเหมือนกันนะครับส่วนดาวเสาร์เองก็เดินเป็นปกติแล้วนะครับแต่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ที่อาจจะขัดแย้งกันสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะขัดแย้งสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ค่อยถูกกันไม่ค่อยถูกกันเพราะนั้นก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย นะ ก็ขึ้นอยู่กับ การใช้ชีวิตของเราด้วยนะครับนะขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเราด้วยนะ เพราะนั้นโดยภาพรวมการเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะข้อในทางที่ดีนะโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะจะดีขึ้นมากนะครับนะ แต่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนาะในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะจนถึงต้นเดือนกลางเดือนนะครับชาวราศีธนูก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะการใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมนะเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องของรถนะยานพาหนะหรือใช้จ่ายกับคนในครอบครัวเนี่ยแหละครับนะค่อนข้างจะมากนะ รายรับรายได้ก็ มีรายรับรายได้ที่จะเข้ามาในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะช่วงนี้จึงแนะนำว่าในช่วงระหว่างนะครับในช่วงระหว่างที่ตั้งแต่ต้นเดือนนะครับจนถึงกลางเดือนเนี่ยโดยประมาณนะ แนะนำให้ชาวราศีธนูนะครับนะทำตัวแบบ สมถะเนาะสมถะเรียบง่ายนะครับใช้จ่ายก็ต้องประหยัด นะพยายามใช้จ่ายประหยัดนะครับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเพราะว่าการทำตัวลักษณะอย่างนั้นนะครับก็จะส่งเสริมให้ ดาวการเงินน่ะดียิ่งขึ้นนะครับดาวการเงินดียิ่งขึ้นและยิ่งขยันด้วยนะยิ่งขยันขันแข็งเอาจริงเอาจังกระตือรือร้นด้วยนะยิ่งส่งเสริมดาวการเงินให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะดาวพฤหัสบดีของเราเป็นอะไรครับอยู่ตำแหน่งนี้นะครับได้ตำแหน่งนิดดาวประจำตัวนะครับดาวประจำตัวของชาวราศีธนูก็คือเลข5ดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งนิดนิดคืออะไรต่ำต้อยได้ค่าเสื่อมอ่อนกำลังเพราะนั้นในมุมนึงเนี่ยนิดหมายถึงอะไรครับสมถะสันโดษ ห้ามฟุ้งห้ามฟุ้งเฟ้อห้ามสุรุ่ยสุร่าย นะครับและอยู่ในเรือนเสาด้วยต้องสมถะสันโดษจึงจะ ดีนะครับจึงจะดีการเงินจึงจะดีขึ้นนะครับ นะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับก็คือเรื่องของความขัดแย้งนะกับเพื่อนฝูงนะครับนะพี่น้องคนในที่ทำงานนะแล้วก็ข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับงานทางด้านเอกสารต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอิทธิพลของดาวอังคารกับดาวพุธนี่แหละครับนะครับ ส่วนโฉลกโชคลาภของชาวราศีธนูนะครับในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่5ถึง15 5ถึง15แล้วก็28ถึง31 28ถึง31นะครับส่วนทิศที่ดีนะครับมี3ทิศครับได้แก่ทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศใต้นะฮะส่วนบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้หรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของเราเนาะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายได้หมดเลยนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นผู้สูงอายุนะครับโดยเฉพาะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือท่านที่อยู่ต่างประเทศกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักนะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมก็ถือว่ารักกันดีมีความสุขนะครับอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันนิดๆหน่อยๆนะครับในเรื่องของการงานนี่แหละนะมีเรื่องขัดใจกันบ้างนะแต่ในท้ายที่สุดแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะครับนะก็คือคู่ครองก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือทางด้านการงานนั่นแหละนะครับนะอาจจะมีท้วงติงเรื่องของการงานบ้างเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยแค่นั้นเองนะไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับนะโดยภาพรวมก็ถือว่ารักกันดีมีความสุข ส่วนคนโสดนะก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะฮะคนถูกใจที่ว่านี้มักเป็นคนที่พูดจาฉะฉานนะครับเสียงดังนะเสียงดังฟังชัดนะครับอัธยาศัยดีคุยสนุกเฮฮานะชอบสังสรรค์ชอบเข้าสังคมนะแล้วก็ค่อนข้างจะเอาใจเก่งนะพูดเก่งเอาใจเก่งครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ประจำเดือนตุลาคม 2564 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ